ได้ตัวแล้วครับวันนี้ปาเจโร่คันนี้นะ ขอซื้อลูกค้ามาเดือนกว่านะครับ เพิ่งจะได้รถวันนี้นะครับ เดี๋ยวรถสไลด์ไปรับมาแล้วเดี๋ยวมาถึงแล้ว
A few moments later.
มาแล้วนะครับ สวยงาม อย่างที่รอคอยนะครับ อย่างที่ตั้งตารอคอยจริงๆคันนี้ มามา คันนี้รถบ้านแท้ๆนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยว เรา ล้างขายนะครับ ไม่นานนะคันนี้สภาพเจ้าของเดิมรักษาดีมาก สะอาดมาก แทบจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ มีล้างนิดหน่อย เดี๋ยวขายได้เลย อือคันนี้เบาะหนังแท้หนังแท้นะคันนี้ สะอาดมากเจ้าของรักษาดีมากคันนี้พวงมาลัย multifunction นะครับ อ่ารถ รถใช้งานมา แสนนิดๆแสนนิดๆโอเค ภายใน ไม่ยังไม่มีริ้วรอยนะครับ มีรอยเจิมนะ จากคนเก่านะ มีรอยเจิมนิดเดียว อ่ะ มีตัว timer เทอร์โบตั้งเวลาหยุดนะครับ ตั้งเวลาดับเครื่องนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่อง ดูแบบ real นะครับ ดูพร้อมกันเลย โห โคตรกริปนะครับ โคตรโคตรบอกเลยว่าโคตรรักษาดีมากคันนี้ ยังไม่ได้ล้างเครื่องนะ ยังสะอาดขนาดนี้ ไฟโปรเจคเตอร์ ตัวฉีดล้างเลนไฟ ออปชั่นครบนะครับ แบตเตอรี่ปีที่แล้วอ่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแบตเตอรี่เราไม่พูดถึงนะครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่แค่ไหนก็ต้องเปลี่ยนที่นี่ คันนี้ถ้าเป็นราคาตลาดนะ ถ้าเป็นราคาตลาดก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่สองเก้า นะครับ ปีนี้นะ สี่สองเก้า แต่เราไม่ขายนะครับ คันนี้ซื้อเข้ามา สามสิบเจ็ด กว่าๆคันนี้ซื้อมา สามสิบเจ็ด กว่า พร้อมค่าใช้จ่ายค่าสไลด์ค่านู่นค่านี่นะครับ สามสิบเจ็ด กว่าๆคันนี้ไม่เอากำไรแล้วกัน เอา ขายตั้ง สามแปดเก้า ขายถูกๆไปเลย คันนี้รถสภาพดูพร้อมกันแบบเรียวนะครับ เดี๋ยว ล้างเสร็จ เดี๋ยวไปดูรีวิว insert ภายในอะไรต่างๆ อีกรอบนึงนะครับ